นี่เป็นหน้าศาลท้าววิรูปักโข
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปัจฉิมัสมิง ทิสาภาเค สันติ นาคา มหิทธิกา เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อะโรคเยนะ สุเขนะ จะ สาธุ ขอบุญขอคุณ องค์ท้าววิรูปักโข พญานาคทั้งสี่ตระกูล มื้อนี้ทิพย์สถานปู่เทพนะครับ วันนี้นำโดยช่องอำพล วิถีชาวบ้าน บ่าวเชียงคาน สินำพาพี่น้องข้ามประเทศ ข้ามโขง ไปเอาเลขลาว สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ พี่น้อง วิถีชาวบ้านกับบ่าวเชียงคาน ยกเว้นช่องอำพลบ่ได้มาถ่ายนะครับ ฉะนั้นก็ขออภัยเอฟซีช่องอำพล Channel นำ มื้อนี้บ่าวเชียงคาน วิถีชาวบ้าน มาตามเลขลาว สำหรับมื้อนั้นนะครับ ทางบ่าวเชียงคาน ได้วิถีชาวบ้าน แล้วก็พร้อมกับปู่เทพ บ้าๆ บอๆ นะครับ มื้อเลขออกก็บ่ฮู้ บ่ได้ศึกษาก่อนว่าเลขมันสิออกมื้อใดนะครับ เอาหน้าเอาหลังนะครับ วันนี้ก็บอกท้าววิรูปักโขก็เข้าป่าเข้าดงคือกัน เพิ่นก็บ่ฮู้มื้อฮู้เว็นคือกันเด้ สุดท้ายเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง ออกโตดเลยนี่นะครับ ออกโตดตรงๆ เลย ขอบคุณพี่น้องช่องวิถีชาวบ้านและบ่าวเชียงคาน ที่โอนเงินมาให้ปู่เทพร่วมซื้อผลไม้ถวายนะครับ ได้เด้ ได้คนจอบเอาก็มีนะครับ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง เอฟซีบ่าวเชียงคาน เอฟซีวิถีชาวบ้าน ได้หลายเติบเด้นะครับ เอามาให้ปู่เทพ ถ้าแม่นออกในมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นบ่วันจันทร์
ครับ ครับ วันที่ 6
มื้ออื่นวันที่ 6 สำหรับงวดที่ผ่านมา วันที่ 3 ที่ผ่านมา แม่นบ่นี่
แม่นครับ
ออกตัวนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ มื้อนี้สิโจกให้ ห้าโตอีก
แม่นครับ
พี่น้องก็พิจารณาเอา ตัดเลนเอานะครับ สมมติพี่น้องฟังนะ สมมติว่าถ้ามันบ่ออกมื้ออื่น สมมตินะ ถ้าเลขปู่เทพบ่ออกมื้ออื่น บ่าวสังขารสิบ่มาตาม รอวันพุธ พี่น้องสาดเอาโตเก่าเลยนะ แค่นั้น พี่น้องจำคำปู่เทพไว้เด้อ ถ้ามื้ออื่น 2 ทุ่ม เลขปู่เทพเอามื้อนี้ ถ้ามันบ่ออก พี่น้องจัดวันพุธเลย เอาให้เต็มเงิบเลย ถ้ามันออกมื้ออื่น เดี๋ยวบ่าวสังขารกับวิถีชาวบ้านสิมาตามอีก ถ้าบ่เห็นวิถีชาวบ้านกับบ่าวสังขารและอำพลมาตาม พี่น้องจัดเอาตัวเก่าของปู่เทพเด้อ เอาให้เงิบเลย เหมือนงวดเมื่อกี้ สองงวดเด้
แม่นครับ
ที่มันเงิบเข้าตามหลังสองงวดซ้อนแล้วนะ
ครับ
สามตัวเลย บ่ได้ดิ้น บ่ได้กระดิกเลย ฉะนั้นเฮาตามไปเอานำกัน สาธุครับ
ครับ ครับ
มา
ครับ ครับ
นี่คือไหปลดหนี้ ปลดหนี้ ไหทองคำ ไหปลดหนี้ พี่น้องผู้ที่รอเบิ่งอยู่ทางบ้าน พอได้พริกผงชูรสน้ำปลา
แม่น
นะครับ ได้เงินค่าห้อง บางคนกลับไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯใหม่ บางคนก็กำลังเพิ่งแต่ตั้งหลักตั้งฐานใหม่ กี่ตัว ห้าตัวเนาะ ขอเด้อ เลขลาวเด้อปู่เด้อ ข้ามโขง เลขลาวพัฒนา นี่เลข 8 ช่องอำพลเลข 8
อ๋อครับ
นี่บ่าวเสียงคานเลข 8 นี่วิถีชาวบ้านเลข 8
เลข 8
ตัวเลข 8 ตัวที่สอง เลข 2
2 ครับ
เลข 2 ครับ เลข 2 ครับ มันมาเด้อปู่เด้อ ตัวที่สาม
ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
เลข 4 ครับ
824 นะครับ
อีกสองตัวนะครับ
อีกเขียนยังไงพี่ เขียนต่อกันเลย
เขียนต่อกันเลยบ่
ครับ เดี๋ยวไปเลย
ห้าตัว
สอง โอ้ แปด แปดอีกแล้วครับพี่น้อง
8 8 อีกครับพี่น้อง 8 อีกครับ 8 อีกครับ งวดเมื่อกี้มันออก 488 นะ งวดก่อนหน้านั้นนะ นี่ 8 มาแล้วได้สองโตนะ ตัวสุดท้ายครับพี่น้อง มันมานไปพร้อมกันทั้งประเทศ มื้อนี้มื้อศีลนะครับ ตัวเดิมครับ
สอง
สอง
โอ้
เลขงวดนี้ตัวเดียวกัน
ฉะนั้น ขอบุญขอคุณ
824
องค์ปู่องค์ย่า
เลขห้า
ท้าววิรูปักโขนะครับ ขอบุญขอคุณองค์ปู่องค์ย่าท้าววิรูปักโข ณ ทิพย์สถานปู่เทพแห่งนี้นะครับ ถ้าพี่น้องมาบ่ได้ก็รออำพล รอวิถีชาวบ้าน รอบ่าวสิงคาน เฉพาะเลขลาวพัฒนา คืนหัวข้อลาวพัฒนานะครับ ในวันที่เท่าใดให้พี่น้องให้มันชัดเจน พี่น้องฟังคำปู่เทพไว้นะ ถ้ามันออกวันจันทร์ วิถีชาวบ้านกับบ่าวสิงคานกับอำพลก็สิมาตามเอาคือเก่านะครับ ถ้ามันบ่ออกตัวนี้นะพี่น้อง วันพุธออกเลย ออกตัวนี้เลยแน่นอน ถ้าบ่ออกตัวนี้ วันพุธออกตัวนี้แท้แน่นอนนะครับ ฉะนั้นมันสิข้ามงวด เพราะว่าวิถีชาวบ้านในบ่าวสิงคานกับปู่เทพบ่ฮู้มื้อบ่ฮู้เว็น หลังจากก่อนปีใหม่นะครับ องค์ท้าววิรูปักโขผมก็หลงหน้าหลงหลังคือกันนะครับ ให้เลขก็ซ้ำหน้าซ้ำหลัง ยิ่งๆ แล้วออกให้แม่นคักๆ เลย ฉะนั้นงวดประจำวันที่ 6 มกราคม 2568
วันที่ 6 มื้ออื่นวันจันทร์บ่
แม่นครับ
โอ้ย เขียนผิด อ๋อ จันทร์ที่ 6
เออ จันทร์
ครับ ฉะนั้นพี่น้องกะเฮงๆ รวย
จันทร์ที่ 6 เด้อ
ไปพร้อมกัน มันหมานนะครับ สาธุเด้อ สาธุครับ ปีใหม่ปู่เทพบ่มีหยังให้นะครับ มีแต่ลาวพัฒนาครับ มีเลขตัวใดแน่พดมา
สองตัวนี่ปู่แยกให้จักหน่อยได้บ่ครับ หรือจังใด
ปู่เป็นตัวแยก
เออ ปู่
เดี๋ยวจะแยกให้เลยนะครับ
ปู่แยกเลยเด้อพี่น้อง
นะครับ
เบิ่งไว้พร้อมกัน
เลขตัวเดียวกันครับ
482
ครับ แค่นี้
สามตัวเอาแค่นี้เลย ง่ายๆ เลย
พี่น้องตัดเอานะ 48 ก็ได้
ตัดเอาเด้อพี่น้อง ว่า
เป็นสองตัวนั่นเลยครับผม เป็นสองตัวพี่น้อง
วางไว้แถวเลยปู่
ครับ
เอาตัดเอาเองนำเด้อพี่น้อง เพื่อปู่ตัดบ่หมด
เกือบคือเด็กน้องแน่นฝันนี่นะน้องแน่นบ่ 481 72
สี่ สองตัว สอง สอง
เลขตัวเดียวกันบ่จังซี่ ตัวเดียวกันเนาะ
เออ ตัวเดียวกัน
แม่นเนาะ
ครับ เอาได้จอย เอฟซีเราไปตัดออก
พี่น้องตัดเอาเนาะ
ตัดเอาเองเด้อพี่น้อง ตัวสองตัวบ่ได้ตัดให้ วีคนี้ก็บ่เป็นหยัง เลขแค่ห้าตัวเนาะ
ครับ ครับ แล้วกะตัวนี้นำเด้ พิเศษไหม
พิเศษ
ครับ
มีพิเศษด้วย
ครับ
488
มันมีส่ำนี่ มันมีส่ำนี่
ปู่เราให้แต่สามตัวเลยครับท่านผู้ชม ให้ไปรวยเลยเด้ บ่แม่นว่าให้แบบ เอาให้มีกินมีใช้กันเลย
พี่น้องถ้าสิตัดเอาก็ตัดเอาเนาะ
ครับ
มันแม่นเลขจังสี่แม่นบ่
ครับ
มี 8 สองโต
8 สองตัว
มี 2 สองโต
ครับ
มี 4 ตัวหนึ่ง
ครับ
แค่นี้เนาะ
ครับผม
ฉะนั้นวันที่ 6 วันจันทร์สิฮอดนี่ พี่น้องก็เฮงๆ รวยๆ ไปพร้อมกันทั้งประเทศเด้อ ลาวพัฒนา ครับ ไปจัดเอานะครับ จัดเอาเลยนะครับ จะซื้อหลายได้เขาสิบ่จ่ายครับ สาธุครับ เฮงๆ รวยๆ อำพลว่าจั่งใดเนาะ
ครับ สาธุนำปู่นำครับ
ครับ บ่าวเชียงคาน
ครับผม ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกคนครับผม
วิถีชาวบ้าน
ครับ ขอให้เอฟซีมีหวังไว้ด้วยกันครับพี่น้องครับ
สาธุครับ